น็อตเดี๋ยวช่วยเอาปั้นแรกอ่ะไม่เองฆ่าคนก่อนได้แล้วเองก็แวะมาเอาปั้นแรก
ได้เลย
เนี่ยธนูมันยืนเสียวอยู่เนี่ย
โอ้ย
ในไอ้มาเก๊าเนี่ย
เปล่าผมไปแล้ว ทีโทษที
ผมตายวะ
เก็บดอกทองไปแล้ว
แม่งวิ่งอ้อมอยู่ตรงปั้นอะ
เออ โอเคโอเค
ผมเก็บดอกทองกับสวยขยี้ใจในบ้านเรียบร้อยแล้ว
โอ้เชี่ย อุ้ยเชี่ยธนูยิง50,000 แสกหน้ามากันเชียว
เดียว
ไป
เออ
ปั้นเลยนะ เออสวยโกน็อต ข้าเห็นข้ามองเจ้าอยู่
เจอดอก
มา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 ผมตีปั้นอยู่ ทำนั้น
โอ้ยโทษ <laughs> ไอ้เหี้ยหมัดแดดผมทีเดียวตายเลยเลือดน้อยเกิน เดี๋ยวไปฆ่าฮานูให้
เกือบไปขอบคุณครับ ใช่เลย
ไอ้น้องน้องฮีตดนั่นมีใครเก๊กให้เขาปะเมื่อกี้นี้
ไม่รู้ โนโวตีแม่นเหรอวะ สงสัยได้กลับมาเล่นเซตเหมือนเซนสี่แล้วว่ะอาจารย์ท็อป
เซตวีอะนะ
เออกันวิ
เชียนินเข้าบ้าน ผมเล่นจนลูกแก้วไม่มีเลยอะปั้นยังไม่ได้เลย
โอ้ย
ไอ้ยาตอนนี้
ปั้นเหลือฟันอีก2 ทีอ่ะ
เค
ทีมอยู่บ้าน
เดี๋ยวช่วย ไล่ธนูไอ้เหี้ยธนูกับ
อือหือ เกือบตายเกือบไม่รอด
สู้ได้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 
มันตีหมอเราอะ
โอเคได้ปั้นแล้วโอ้ยชี้ติดปลดอาวุธ
อือหือไม่มีพิษว่ะ ได้ปั้นแล้วใช่ปะ
ได้แล้วได้แล้ว
แดงหมดอะ แดงหมดเลยเหรอวะ
ไม่มีโอกาสได้สวนเลย
ลองใช้การ์ดจอค่ายแดงแหลกเลย
เฮ้ย การจอเขาเล่นเคียวนะงั้น
อาจารย์ท็อปไม่มีแรงเลย
โอ้โห โอ้โห ผมไม่มีลูกแก้ว
แดงละ ไว
อืม
อ่ะผมแดงละไปช่วยละไป
ไม่ทันไม่ติด
คูณหนึ่งมันไม่ตายว่ะ
เอ้า
ปลดปกประดับมันจะตาย
ก่อน
อือหือ มาอยู่ตรงไหนเดี๋ยวไปช่วย
เล่นเล่นดีแล้วเล่นดีแล้วเล่นดีแล้ว
ไปจันทับเดี๋ยวผมออกไปช่วย
อื้อหือ ผมไม่มีลูกแก้วอีกแล้วลูกแก้วแม่งหมดตลอดเลยว่ะ
อืม
ถ้ามันอยู่เป็นกลุ่มผมเน้น skill หมูลดเลือดให้นะ
เออเออ เองเน้นปกติที่เองชอบเน้นก่อนอะ
ตีมันคูณหนึ่งไม่ตายนะเล่นยากมากเลยนะ
ได้ได้ได้กลับมาได้
ถ้าปั้นลงได้นี่แจ่มเลยเดี๋ยวผมเอาให้
เตะทับเข้าพร้อมกัน
เออ
สวยสวยสวย สวยเต้ย
โอ้โหผมแก้ไม่ทัน ตาย
ของมาก โอ้
โอ้ยติดปลดอาวุธ
อยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่กลางกันหมดเลย
มาเดี๋ยวไปช่วยวิ่งไปแล้ว โหยทีมมันมาอีกแล้ว สูสีว่าตรงกลางเนี่ยมันอะ
อืม
แก้ให้อยู่ มาแล้วมาแล้ว
แดงเริ่มกระพริบแล้วนะครับ
โอ้โหพินสะท้อน ไม่ใช่แต้มห่าง600เองได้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 อีก9 นาที ถ้ามันจะไม่ได้ปั้น
ฮโนมาฮโนมาฮโนมา
เดี๋ยวสหายหมดเก็บสหายแป๊บ ลูกแก้วมีเล่นละลูกแก้วมีเล่นละ
สวย
ทีไปแล้วติด
ทีมา
โอ้ นินจามาถึงก็ ทิ่มผมเลย
หายไม่มีด้วยโอ้โหมันเข้ามันก็
ปึ๊บแดงแล้ว
แดงแล้วไป
มา เฮียไม่มี skill วิ่ง สู้ไปสู้ไป
ผมโดนมันล็อกอีกแล้ว
ผมไปช่วยผมไปช่วย เหนียวไว้
ไปไปไป
โอ้โหตายแล้วนูโอ้โหนูยิงตาย
โอ้ย
<laughs> มันเดินไปถึงนูยิง
ยิงมาตาย
โดนนูยิงตายวะ
มือยิงมาตาย
มันอยู่ไหนกันวะ
โอ้
เอ๊ะ
สวยหมด ทีทีทีมันวิ่งหนีแล้ว เอา
อ๋ออันนี้โปรให้มานี่หว่า
ใช่ บอลเมา
เอ้ยเอ็งไล่พี่เลยเหรอ
ได้ไหมโอ้แต่เน็ตไอ้ยแต่ว่าแตกอะ
ไป มันเดินออกมาแล้ว <laughs> เพียบเลย ผมจะเอาธนูก่อน เออเออหมดหมดหมดไอแม็กสวย เจม โหที่ 12โคตรเฮีย
โอ้ 42ไอ้เหี้ยเอ้
เฮ้ยรอดรอดเฉยรอดเฉย
ย ผมไปรอด
ไม่
ไปไหม ไป
มา ใส่มัน ใส่ยับยับ
โอ้ยไม่ตายติดไป
ดอกทอง โอ้โหพินทอน สัตว์ เริ่มห่างเยอะละ มันเอาหมอหมดเลยเนี่ย
อืม กดอาวุธเหี้ยอะไรหนาว
แหลกจริงครับ กับจอแดง มันวิ่งเข้าไปพอคนเยอะๆปุ๊บภาพมันกระตุกเลย แต่ตอนฟาร์มอะผมเห็นว่ามันใช้ทรัพยากรเครื่องน้อย
อืม
เลยอยากเอามาลอง
หลัง500
เอาปั้นอยู่เอาปั้นอยู่
เริ่มละ
ไปปั้นแล้วไปไปไปกวนมันกวนมัน
เชื่อผมไม่มี skill ตีเร็ว
ไปมัน
วาบอกก็ได้วะ ธนูวะไปหานูละ บิงปั๊บไอ้เหี้ยหมัดจับโอ้โห แม่งจะบิงแล้วหมัดดึงขาพอดีไปไม่ได้ สหายหมดนะ
แดงหมดใช่ไหมครับ
เอาตรงไหนบอก
อ่านก่อนนะครับ
อือหือ อ๋อ
โอ้ยสะท้อนออก
มันก็ห่างกับเราได้ไม่เกินพันนะ
ใช่ถ้าคนเรามาอีกสักคนหนึ่งแจ่มเลย
นิดหน่อย ถ้ามีอโปนะชนะนะวะนี้ ขาดหน่วยกำลังลบไปนิดหน่อย
อืม
ไอ้เหี้ยเอ้ยผิดพันเองกูตาย มีคนบอมหมอไหม
อือหือ
เต็งกลางดูดีอะ ไอ้เหี้ยเอ้ยยิงคมเลยวะ <laughs> ไอ้สัตว์ใส่เซ็ต150เล่นนี่มัน หยาบกร้านจริง อะไร
ไอ้ ฮัลโหลเอาบัวเดี๋ยวได้
อือหือ มันพิษไม่ติดเลยวะเนี่ยสกอร์ผมมันอยู่ที่39นานแล้วนุ้ย ผมตีมันตายไปหลายตัวแล้วทำไมมันไม่ขึ้นวะ <laughs> บักแดกนะ
โดนลาดเปล่า เออมีมันช่วยแล้วเออ เออ
อือหือพินท้อนอีกแล้ว
โอ๊ยสะท้อนดาบ
เนี่ย
ไม่อยากยิงดาบเลย
ผมตีไปหลายตัวแล้วนะเว้ยเบียร์มันไม่ขึ้น
อุ้ย
<laughs> ขึ้นแล้วขึ้นมาตัวหนึ่ง
นะขึ้นแล้วเออขึ้นแล้วขึ้นมาหนึ่งตัว
หลายตัวนะเมื่อกี้ เออ มาหน้าวงอ่ะ
ไม่ว่าผมแจกใช่ไหมเนี่ย30 ตัวละ
ยังไงเราก็ไม่ไหวอยู่ดีครับ
โอ๊ยโดนพิษก็สวยดี
เราก็เล่นไม่ไหวคนมันไม่เท่ากัน ทีมงานหมัดผมมันเด็กอนามัยนอนอะไรกัน
ผมลดเลือดแล้วรอมันเลย
สวยครับยิงฟรี
โอ้ แดงหมดแฮะขอหมอที่บ้านเลยนะ เดี๋ยวบู๊เลยดีว่า28 นาทีแล้วนะ บู๊แม่ง
เฮ้ยแดงหมด เจอฮัน ชนะเย่ แดงไม่แดง
สองตา
มาแล้วมาแล้ว ไป
ไปเลย
ลุย
อือหือไอ้เหี้ยลูกแก้วกูไม่มี หงุดหงิดชิบหาย จังหวะแม่งไม่ได้เลย โชคไม่เข้าข้างเลย วิ่งไปพีทแล้วหมดเลยแม้ไม่ได้ต่อเลยไม่มีงอกออกมาเพิ่มเลย อือหือ
โอ้ ไม่เป็นไรทำจริงแล้ว
เอ๊ะต้องใช้ การ